สีดิกรอบมากๆดู
น่ากินมาก หิวแล้วอ่ะ
เป็น signature ของร้าน signature ของร้าน <laughs> เอาใหม่โอ้ย
กุ้งสดค่ะคือแบบ
กุ้งสุกค่ะ
โอ้กุ้งสุก
<laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมมาสด้าสุรินทร์วันนี้เราไปไหนน้องเกด
วันนี้เราก็จะพาลูกค้าไปทานอาหารร้านที่ลับที่สุดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลับมากนะแต่ว่ามันก็ลับ
รับ ไม่ได้รับมากแล้ววันนี้เราไปรถอะไรใช้รถอะไรไปเรา
มาสด้า 2
มาด้า2ตัวนี้อะอยากรู้ว่ามันดียังไงอะไปค่ะไปชมหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนี้ก่อนตัวนี้เรียกว่า
Smart Keyless Entry
ก็คือว่าเวลาที่เราไม่มีกุญแจก็คือกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะกดได้ครั้งเดียวอ่ะนี่คือเปิดละเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก่อนสตาร์ทรถก่อน ทีนี้สิ่งแรกที่เราจะเห็นนี่คือตัวจอตัวนี้นะคะจะ เป็นแบบที่บอกความเร็วของเราระยะทางของเราเดี๋ยวถ้าเราขับไปแล้วมันจะขึ้นจอก็คือมันจะท้อจากด้านล่างขึ้นมาแล้วเราจะมองเห็นจอโดยที่เราไม่ต้องมองตรงส่วนตรงนี้เลยนะคะขอปรับเบาะให้เข้ากับสรีระเราก่อนนะกันค่ะพอดีเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดนึง โอเค พร้อมแล้วไปเราไปกันเลย
เพื่ออรรถรสในการขับขี่เราจะใช้ Apple CarPlay ในการเชื่อมต่อ Google Maps และ JOOX ไปพร้อมๆกัน และใช้ Drive Selection Mode Sport เมื่อต้องการเร่งแซง
ไหนแล้ว ร้านมันอยู่ไหนอะ ทางนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้กันดีกว่าปะ
ค่ะตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมนูที่เราสั่งมาก็จะมีตำไทยอะค่ะ
ตัวนี้เป็น
ก็
signature ของร้าน signature ของร้าน <laughs> เอาใหม่โอ้ยอ่ะ
แบบนั้นแหละ
ตัวนี้คือตำไทยเนาะอ่ะอันที่สองคือ
ใช่ค่ะ ตำข้าวโพดกับหมูยอหรือเปล่าเนี่ย
ตำข้าวโพดกับหมูยออ่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอดจะบอกว่าดูสีดิกรอบมากๆดู
น่ากินมาก หิวแล้วอ่ะหิวแล้วจริง
ดูนะ ความกรอบของแป้งนะคะดูตะไคร้ดูเอยดูแตงกวา หิวแล้วอะไป
ๆอ่ะสุดท้ายพลาดไม่ได้คือ ผัดไทยกุ้งสดค่ะคือแบบ
กุ้งสุกค่ะ
โอ้กุ้งสุก
<laughs> กุ้งสุก <laughs> ดูความกุ้งเน้นๆดูเส้นดูเครื่องเคียงเอย
อร่อยอะร้านนี้
น้ำลายไหลไหมล่ะแม่
อันนี้เราก็อยู่ที่
ไหลไหม
ส้มตำฟุตบาทเนาะ
ใช่อันนี้คือร้านส้มตำฟุตบาทนะคะ
ใช่ ที่สุรินทร์
ที่สุรินทร์ร้านลับที่หาทางเข้าไม่เจอนะถ้าไม่รู้จักจริงนะ
ร้านลับ ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมว่ามันเป็นยังไงไป ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอยู่กับนะคะพี่พาเจ้าของร้านนะคะส้มตำฟุตบาทนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พาคะพี่พานะคะเขาเป็นลูกค้าเก่าของมาสด้าสุรินทร์เราด้วยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สองคันแล้วนะคะ
สองคันอ่ะรุ่นไหนบ้างคะพี่พา
<laughs> มาสด้า3แล้วก็ CX3 ค่ะตอนนี้ค่ะ
มาสด้า 3และ CX3 นะคะบอกพิกัดได้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ พิกัดอยู่ตรงข้ามโรงแรมทองทารินค่ะ
ตรงข้ามโรงแรมพารินค่ะ
ค่ะ อยู่ข้างหลังเซเว่นเลยนะคะค่ะ
อืมค่ะแล้วก็อ่ะไหนลองฝากร้านสักนิดนึงค่ะ
ก็ร้านเปิดมาเป็นเวลา30ปีแล้วนะคะก็ ในสโลแกนของร้านคือไม่อร่อยให้ถีบ <laughs> ให้ถีบไม่อร่อยให้ถีบไหมคะไม่อร่อยให้ถีบก็ถึงเราจะเป็นอยู่ในซอยเล็กๆแต่ก็จะมีลูกค้าประจำตลอดค่ะเพราะว่าเราจะใช้ใจในการดูแลลูกค้าเพราะว่าหนึ่งคือเราทำระบบครอบครัวและบ้านของเราก็บ้านของเราเองเราไม่ต้องไปเช่าอะไรอย่างนี้ก็เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถทำได้เต็มที่ให้กับลูกค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ <laughs> ไม่อร่อยให้ทีบ อืมค่ะแล้วก็ถามเบื้องลึกค่ะในเรื่องของการใช้งานรถ Mazda ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เมื่อล่าสุดเมื่อกี้ออกมาคันที่2เมื่อตอนเดือนพฤศจิกา
อืม
มีความรู้สึกว่านั่งแล้วแบบว่าเหมือนเป็นคุณนายอะเวลาลงแล้วแบบมีแต่คนมองว่ารถสวยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันสว่ยแบบมันสวยมากเรามีความรู้สึกว่าวันนั้นก็เมื่อเดือนที่แล้วก็ไปใช้งานแล้วก็คอยรับส่งหลานอะไรเงี้ยหลานถามว่าทำไมรถสวยจังมันหรูมันหรูอะพี่รู้สึกว่าพี่แบบตอนแรกก็มีคนแนะนำว่าออกทำไมมาสด้าเผื่อเราไม่ชอบแล้วก็ไป
นี ค่ะ อืม
turn อะไรเงี้ยเราออกรถมาเราไม่ต้องการขายต่อว่าเป็นรถเราเราสู้
อืม
หาเงินดาวหาเงินส่งเสร็จแล้วเราก็เป็นรถของเราเนาะเราก็รักเราจะใช้ตลอดไปอย่างเงี้ยเราอยากใช้ตลอดไปไงเราไม่ต้องการว่าแบบ
ค่ะ
ไม่พอใจเราขายไม่อะเออ <laughs> ใช่
อาถือว่าเป็นเอาง่ายๆว่า Mazda เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในดวงใจได้ไหมคะ
ใช่ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะค่ะยังไงแล้วก็ขอขอบคุณพี่ดานะคะขอบคุณนะคะที่ความกรุณานะคะบ๊ายบา
ได้เลย <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ บายบายค่ะ
ย
<chuckles>